แม่ จ้า แม่แม่ แม่เป็น ครู ผู้สอนแต่ตอน ตอน แม่ทุกคน อุดม พรหมวิหาร แม่ มีเมตตา กรุณา มุทิตาการ ครับ อ๋อ เนี่ยครับความรักของพ่อ ชายผู้ยิ่งใหญ่พระเอกบุคคลมงคลต้นแบบของลูก ยกมือขึ้นไหว้ น้อมไปมือขึ้นสา เผย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงตรัสกล่าวไว้ว่าแม่ เปรียบเสมือนเป็นพระพรหมคนแรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นเทวดาคนแรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์คนแรกของลูก แม่ปลวก บัดนี้พระนาคเธอจะได้สำรอกสิ่งที่บัดดีบางงาม ที่เคยว่าให้แม่ เคยว่าให้พ่อตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีเพื่อเธอรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของคุณแม่ สตรีที่อยู่เบื้องหน้าของเธอ
ครับขณะนี้พระนาคทั้งหลายจะได้ทำพิธีขอขมาคุณพ่อคุณแม่
อุ้มต้อง เก้าเดือนป่ายจะไปฝากไผ่ไว้กับมาได้ติดดังหน้าต้องเป็นอ้วกเป็นห้า
เคยได้ทำบาปทำกรรมด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับต่อหน้า
หน้ามืดตาลายตับไหวเจสัน
วันนี้ทางวัดบ้านจัวโดยหลวงพ่อพระครูนะครับวิจารณ์ภัทร
บัดนี้พระนาค คุกเข่าขึ้น
กิจ
พระนาคคุกเข่าขึ้นเนอ
ได้เมตตา ได้จะได้ ส่งเสริมสนับสนุนบวชพระนาคเข้าสู่ใต้ลงกาสาวพัสในพุทธศาสนาซึ่งมีอาจารย์ดรกตัญญูเรือนตุนหรือว่าอาจารย์นันเอได้เป็นพิธีกรนะครับ
พระนาค ประนมมือขึ้น จะได้กล่าว
โอ้เจริญพร อาจารย์ด็อกเตอร์เอ มาถึงแล้วเจริญพรเด้อเอาละวันนี้เรา อาจารย์ด็อกเตอร์ทั้งสองท่านเป็นคณาจารย์สองปีวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเราถือว่าได้ มาร่วมกิจกรรมของวัดบ้านจัว ในการนี้ตอนนี้สถาเขาเปิดโอกาสเต็มที่เด้อจะห้ามปอน กับพระนาคแก้วเป็นตุ๊เจ้านะจะเป็นตุ๊เจ้าอยู่สิบเก้าตน จะเป็นสมณเณรน้อยแห่งสามตน จะไปลืมเด้อสามหนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่ง ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเอานั่งเลย เป็นทีขอขมากรรมกับเจ้าพ่อในแม่ เดี๋ยวเจ้าพ่อในแม่ของพระนาคแก้วนั่งข้างหน้าเนาะแล้วก็จะได้ ลูกจะได้กราบหล่อเป็นห้องอก ห้องปฏิอบอุ่น ว่าแม่ ลูกง่วงล้าจากแม่ ลูกมีความทุกข์เดือดร้อนใจจ๋านะครับครับเป็นพรอาจารย์เด้ออยู่ดีมีสุขอาจารย์พระอาจารย์สอนเป็น